ทริปนี้ครับเราได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ หลายคนอาจยังไม่รู้นะครับว่าจริง ๆ แล้วจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวภูเขาและธรรมชาติที่สวยงามมาก และจุดแรกที่เราแวะนั่นคือ พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือที่ได้รู้จักกันในชื่อหลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปที่ถูกแกะสลักออกมาจากหน้าผาหินขนาดใหญ่ และที่นี่มีพื้นที่กว้างถึง 120 ไร่กันเลยทีเดียว เสร็จจากตรงนี้นะครับ เราก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปต่อกันที่อำเภอด่านช้าง เพราะเราได้จองที่พักไว้ที่นี่ และระหว่างทางที่เราขับรถก็ได้เจอธรรมชาติข้างทางที่สวยงามมากๆ เป็นเส้นทางที่อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสมันจริง ๆ ส่วนที่พักที่น่าสนใจไม่แพ้กันที่นี่มีชื่อว่า Red Lagoon Glamping เป็นสถานที่พักสไตล์แคมปิ้งริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้นั่นคือเขื่อนกระเสียว ที่นี่มีจักรยานให้เช่าปั่นชมวิวธรรมชาติบนเขื่อน แนะนำให้มาช่วง 4-5 โมงเย็นนะครับ เพราะเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดิน ถ่ายรูปจะได้วิวที่สวยงามมาก และนี่คือทริป 2 วัน 1 คืน จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างครับ